คลิปนี้สิมาแฉช่อง YouTube ต่างๆครับ บางช่องก็เป็นช่องจอมลวงโลก มายา เพื่อว่าสิหวังให้คนกดไลค์กดแชร์เรียกยอดซับ แต่ข้อมูลที่นำมาใช้นั้น มันหลอกกันชัดๆครับ ดังตัวอย่างต่อไปนี้ ผมสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องฟังนะครับ คันไผได้เบิ่งได้ฟังแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้นะครับ ผมสิมาแฉเรื่องกล้วยนะครับ คลิปทางการเกษตรนะครับ กล้วยที่ว่ากล้วยรสกาแฟรสโอวัลตินรสทุเรียนต่างๆ มันบ่มีดอกครับ ผมผ่านการทดสอบจากผมมาแล้วนะครับ ที่เพิ่นว่ากล้วยกำลังสิสอดปี ให้เจาะแล้วก็เอากาแฟยี่ห้อใดก็ได้เจาะเข้าไปช่วงนี้ ตอนมันถอกปีใหม่ๆบ่ทันมีบ่ทันมีหมาก แล้วก็เอากาแฟยัดเข้าไปจักสามหม่อง ประมาณสามซองนะครับ พอมันแก่มันสุก พอมันแก่แล้วก็เอามาบ่มกิน มันก็สิมีรสชาติของกินกาแฟนะครับ นี่ครับต้นที่ผมเฮ็ดครับ นี่นะต้นที่ผมเฮ็ดแล้วฮอยเจาะนี่ฮอยเจาะนี่ก็ฮอยเจาะฮอยเจาะสามหม่อง ใส่กาแฟ กินไปแล้วมันแก่แล้วกินแล้วเรียบร้อย มันตั๋วกันครับบ่มีดอกครับ กล้วยรสกาแฟนั่นมันหลอกกันชัดๆครับ พี่น้อง ซอยแซ่เนื้อครับ ลวงโลกครับ กล้วยรสกาแฟบ่มีดอกครับ นอกจากว่าสิเอากล้วยสุกไปปั่นใส่กับกาแฟหรือสิเอาไปจ้ำกาแฟ มันจะสิมีกล้วยรสกาแฟครับ มันลวงโลกครับ พี่น้อง ผมทดลองมาแล้วครับ <coughs> ผ่านการทดลองจากผมมาแล้วบ่มีกล้วยรสกาแฟนั่นมันตั๋วกันครับ ตั๋วให้พี่น้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์ครับยังสิมีอีกได้กล้วยรสทุเรียนรสโกโก้ ผมกินเบิ่งแล้วครับ คือเก่ากล้วยก็คือกล้วยแหละครับบ่มีกาแฟสมพอเม็ดครับ ผมสิบอกตรงๆเลยว่า ตั๋วกัน ผมสิมี เรื่องราวสิมาเว้าสู่พี่สู่น้องที่ผมทดสอบมาอีกหลายเรื่องอยู่ครับ มันบ่แม่นครับ ช่องแต่ละช่อง ตั๋วกันครับ บางช่องก็ตั๋วกัน ข่าวการเมืองคือกัน ตั๋วกันหลาย เพื่อเรียกยอดไลก์ยอดซับ ยอดผู้ติดตาม มันตั๋วกันครับ ปานนั้นว่า ผู้ใดนำ เรื่องราวที่เป็นเท็จลงสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ผิดพรบคอมพิวเตอร์ผิดพรบคอมพิวเตอร์ บ่ผิดดอกครับ ตั๋วกันสนั่นพันพดอยู่นำช่องต่างๆ สิบอกเลยว่าบ่ผิด ตั๋วกันแซว เรื่องเกษตรเรื่อง อิหยังต่างๆอะยาฆ่าหญ้าเรื่อง กล้วยเรื่อง บักหุ่งผู้เฮ็ดบักหุ่งผู้เป็นบักหุ่งแม่จั่งซี้เดี๋ยวผมสิมา เว้าให้สู่พี่สู่น้องฟังในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอจบ ไว้ในเรื่องกล้วยนี่แหละครับ ว่ามันบ่มีดอกครับกล้วยรสกาแฟคันบ่ปั่นใส่กันกับกาแฟ ครับ ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ